สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน OFFICIAL หรือว่า FC อีหลาน้อยองค์หญิงครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วครับ สถานที่แห่งนี้หรือว่าสถานที่ทำการแสดงคืนนี้ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตลาด ไม่เป็นตลาดครับ ลานอเนกประสงค์ ด้านข้างโลตัสมีนบุรี โอ้ แล้วหมดแล้วครับ แล้วแต่จอครับ เหลือระบบเรตติ้งแล้วพี่น้อง หลาย ของหลายคัก ปีหน้าหลายกว่านี้เด้อ
มีหน้าลายก็นี่
ปีหน้า8 ชั้น นั่งร้าน13ห้อง
ถึงแต่เนี่ยผมว่าสิบ่เหลือจักสั้นแล้วครับ
ต้องพี่น้องสังเกตแต่ไฟนี่ คนขึ้นรถนี่มันไม่หองฟิว รถเดียวเหลืออยู่ที่15 ตันอีกประมาณพอ200 โลครับ <laughs> เติมน้ำมันเตรียมถังนี่มันว่ามันโอ้ยไอ้เนี่ย ครับ เอาสวัสดีครับพี่โยโอ้ล่ะทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์มาถึงแล้วครับ FC อีหลาหน่อย บ้านหาอีหลาหน่อยทางนี้ก็ เตรียมของเช่นเดิมแล้วครับ มือแรง เอาเหรียญอยู่นี่เอาเขาคือว่าไปแจกเงินแจกทองแจกไป
แล้วว่าแยกก่อนเอาไปแล้วแต่ว่าคือเมื่อวานได้ถามมาเจ้าเรามีเงินเกียรติระบบ เงินเอียงไป ย่างถามตัวมันเลย
เอาเขาให้เขาเปียงเงินแม่
เอาไปแล้ว
เออยังไม่ถามมาเงินอีหยังอยู่
เอาไปแล้ว
ทีแต่ว่าคือว่าถามมามีอีกบ่ เงินมันหลายพอก็อยากได้มาแจกเหรียญซื้อดอก
ครับ
เนาะ แจกมือแค่นี้เนาะ
ครับผม เมื่อไรจักรอบก็ได้ครับ
พอได้มีแห้งใจ ครับ สวัสดีครับพี่ตูหลู เป็นไงมั่งโอเคไหม หรือยังไม่โอเค โอเคอ่ะ ทีมงานประดับทีมงาน SD Sound เอ้า เขาแจกไว้ถือผู้ละยักร้อยกัน
ได้พูด
500ฮะ
ละร้อย
ผู้ละร้อย
ครับ โอ้เอามันหลายคนเนาะพวกผมนะ แต่ว่าได้แจก
เอาว่าเป็นยัง ผลแล้วกำลังใจเอา
ครับดีมันครับ ก็เอาไปซื้อเนี่ย
วางก่อนเด้อผู้หนักเด้อ
เห็นอยู่นี่แหล้วครับจะว่าไม่ได้วิกนี่จูนี่คนได้ประมาณ5-6,000ครับ เจ้าสถานที่จอดรถกับพี่น้องก็ หาที่เบาๆลงไปครับเพราะว่าหยัง มันแคบ หลังเวทีก็แคบจะว่าหน้าวิกนี่โอ้เต็มเลยครับ เดินหมอโพด โทรหาเราไป
ว่าเลยดิวันที่10เราเดี๋ยวมัน
อีหยังเนี่ย
ประกับผู้ประกับเดียวยาง25
โอ้เครื่องอะไรเลย
แนวขัน15ตัว
เครื่องอะไรเลย
เอามายังหน่อยนะครับต้องเป็น เกือบ200งานนะครับ
จักบาทละผู้ใดผู้ใจ
มันพังหลายเลยผู้รู้เลยบาทแล้วไม่อยากดอกแล้วมา ตัวละบ่กี่บาทสั่งมาเลยแล้วว่าบ่กี่บาท
บ่เป็นหมื่นผู้ใดดีใจ
โอ้ยบ่ฮอดหมื่นหรอกหาเปล่าตัวละ100กว่าบาทนี่ล่ะ
ของ25 บาทก็5,000เด้ แม่นบ่กัน
ตัวละ100นี่บ่ บ่ฮอดดอก
ตัวละ100 200ตัวก็ประมาณ20,000ประดับบ่เป็นหยังหักเงินประดับเอา
เสียไปเฮ็ดจังไดเอา โอ้ย บ่ต้องสั่งครับกันว่าหาขึ้นประดับครับ
เอาหมู่เจ้าเฮ็ด
การหาขึ้นประดับก็คือบ่ต้องสั่งนะครับเอาลวดผูเอา บ่ได้ว่าเด้อครับ
บ่เป็นหยัง อันเก่ามันใส่บ่ได้ติ
รูดเบิดละแหมมันหวานเบิดเลยแม่เขียวมันแหม
เอานี่คือใส่ได้อยู่
มันบ่แม่นตัวนี้พูน
หางปลา
หางป่าพุ่นแหมมันบ่แม่นตัวนี้ตัวนี้มันบ่เป็นหยังนี่ล่ะ มันก็สั่นละ
เอาคือใส่ได้ไปใส่มาใส่คือชำรุดแล้วบ่
โอ้ขันออกขันเข้าซุมื้อเนาะ
เอาปีเดือนหน้านี่บ่ได้สั่งอีกติ
สั่งมาเพื่อแล้วดิ
โอ้ บ่เป็นหยัง โอ้ของแปลกมาอีกแล้ว <laughs> ซื้อมาหน่อยคือแท้ เอาครับมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับมื้อแลงอยู่ตลาด หน้าลานกิจกรรมอเนกประสงค์ลานนัดโลตัสสุวินทวงศ์ โลตัสมีนแหละครับบนข้างถนนสุวินทวงศ์เลยครับ จำได้ไว้เคยมาล่ำแต่สมัย เกือบ20 ปีไปแล้วครับ
เอาน้ำย่อยก่อนไหม ถามเอาตัวน้ำย่อยก่อนมัน เอาไปแล้วไหมว่าอย่างไร
ครับหัวคิ้วกลางอากาศแล้ว เฮ้ยจอ ดูนะครับ ทีมประดับทีมคอนไว้ ทีมชัยภูมิกับกำลังขึ้นงาน
เอานี่ ไป
มืออื่นเขาเล่นอยู่วังนี้ได้ยินข่าวว่าทีมงานเขากับว่าแคบคือเก่าเลยครับแคบก็นี่อีกพะนะ แต่ว่าหน้าพะนะมิ่น แห่งอีแคบก็นี่อีกโอ้ยอยู่เลย ครับ เพิ่งระบบเปลี่ยนไปแบบเดิมครับ นี่นะครับเบื้องหลังแห่งความสวยงามอย่างนี้สิครับพี่น้อง สังเกตว่าพัดตัวนี้เนี่ย80คูณ60นี่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาจากแสนก่อน ฮะ ตั้งหนุ่ย จักแสนก่อนแล้วว่า
อันนี้บอก300,000บ่
ตามกลัวบ่
สามกว่ามันบ่
โอ้
เอ้าตะลอกกับแสนไหม
ลอกคู่นึงอ่ะ
คู่ละแสนนี่แหละลอก
คันพังนี่เฮ็ดไง
เอาเพิ่นพังเพิ่นเล่ากับแถมมันมาอยู่แถมลอกชักธรรมดามาสองอัน
ลอกสาวอ่ะ
ลอกสาวสองอัน
โอ้ยประดับละสาวเอา เจ้าแห้งไผละมาแขนเวลาดึงขึ้นมานี่น้ำหนักเป็นตัน
แรงอยู่หลานบ่ได้กันปานนั้นลอก
แม่นบ่
แม่นบ่ซั่น
เบิ่งนะครับเบื้องหลังแห่งความสวยงาม อู้นใส่จอนี่เต็มเลยครับ40แท่ง20ตารางเมตร
อันนี้ก็ได้
20ตารางเมตร เอาฝากเฮ็ดฝากเฮ็ดเดี๋ยวป๋าสิพาไปเลี้ยง ปิดฤดูกาลบ่ละ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ฮัลโหล
ทีมงานกำลังตั้งระบบครับตอนนี้ระบบไฟ lighting เจ้าจอ LED กับ 80% แล้วครับเหลือแต่ไฟพอดีขึ้น มือแรงพอกันอยู่นี่ครับลานเพลิน ข้าง โลตัสพูละครับเบื้องไป ข้างถนนสุวินทวงศ์ครับ โลตัสสุวินทวงศ์โลตัสมีนบุรีนะครับ สตาร์ทณเวลา 18 นาฬิกาจนถึงตี 1หรือ 6 ทุ่มครึ่งเป็นยังหน่อย เจอกันได้ครับ สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงที่นี่ ที่เดียวคืนนี้ วันนี้วันอาทิตย์ครับ เอาพ่อ พ่อระวังนะพ่อ สิวินได้พ่อ
ครับครับครับ
<laughs> โอ้ยคอนวอยที่อาวุโสที่สุดครับมันเล่าล่ะพ่อใหญ่อ้วนจักปีแล้วปีนี้
62ครับ
62ตายแทบช็อก
บ่ตายครับบ่ตาย
ไม่น่าเชื่อว่าอายุจะเยอะขนาดนี้ มีไผเฒ่าเจ้าปะ
บ่น่ามีเอาจ่อยกับบ่รู้ว่าแล้วอายุ
โอ้ย
ไปถามแล้วรู้อายุ
จ่อยบ่ถึง50กว่านี่แหละ
เห็นบ่ เอ้ยอะไร
62ได้เบี้ยยังชีพแล้วพี่น้อง
ได้เลย
ลูกเล่าหลายครับ
ได้2 ปีแล้ว
ลูกเล่าหลายเราก็ต้องมาทำงานเพื่อ <laughs> เอ้ย
บ่มันยังเห็นได้อยู่
ฮะ ที่
มันยังเห็นได้อยู่ก็เห็นไปให้เห็นบ่ได้ไปเสา
แม่นวะ คันว่าเฒ่ามานี่ต้องนอนอยู่เฮียนมาแห้งเลยดิ
ดีกว่านอนอยู่บ้านซื้อครับผม
โอ้ยตายเอา ไม่น่าเชื่อว่าคอนวอยสาวน้อยจะอายุเยอะที่สุด เอาพี่น้องเจอกันครับมื้อแลง อยู่นี่แหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ ตลาดไอ <laughs> โลตัสมีนบุรีครับโลตัสหนองไอพื้นตะวงเจอกันครับ คืนนี้แน่นอน